Now it's Toney, and he's has a go! And it's a goal! Against stubborn defending. Now it's Toney. He's through, and can he finish? No mistake! Joao Felix. And that's a superb pass. There's the hit! They've scored! There is the breakthrough!
สวัสดีครับผม lungtim ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Ivan Toney กันครับทุกคนก็เป็นนักเตะจากแพ็ค Player of the Week นะครับผมก็เป็นการนำกลับมาอีกครั้งนะสำหรับ Player of the Week นะทุกคนจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมทอง eFootball ที่ถูกและคุ้มสุดๆ แล้วก็ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติเพราะให้ส่วนลดสูงสุดถึง 20% รับรองคุ้มทุกแพ็คเติมเสร็จแอคเพื่อนได้เลย แพ็คใหญ่จาก 2,900 เหลือเพียง 2,300 บาทเท่านั้น และที่สำคัญปลอดภัยมีใบเสร็จทุกครั้งหลังการโอน ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องใครสนใจทักไปที่เพจ InBack เติมเกมได้เลยครับ มาดูในส่วนของ overall ก่อนเลยนะทุกคน เมื่อเรามาจัดเซตทีมนะครับ overall สูงสุดก็จะอยู่ที่ 96 นะทุกคน มาดูกันที่ข้อมูลนักเตะครับผม นักเตะก็จะสูง 179 เซนติเมตรนะทุกคน อายุ 26 ปีนะครับผมถนัดเท้าขวานะทุกคน ประเภทการนักเตะก็จะเป็นประเภท training นะครับผม แล้วก็เล่นได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะทุกคน นั่นก็คือ CF แล้วก็ SS นะครับผม หรือว่าหน้าต่ำนะ Playing Style ก็จะเป็น Fox in the Box นะครับผม ส่วน team Play Style ก็จะตัน 90 ทุก Play Style นะทุกคน อันนี้ก็เป็นเอา Playing Style นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ มาดูกันที่ค่าพลังกันบ้างครับผม Offensive Awareness ครับผมการเล่นเกมรุกนะ ก็จะอยู่ที่ 86 นะทุกคน Ball Control 77 Dribbling ครับผมการเลี้ยงบอล74 Target Position การยืนตำแหน่ง 79 Low Pass ครับผมส่งบอลสั้น 72 Lofted Pass ส่งบอลยาว 67 Finishing การจบสกอร์ 85 Heading ครับผมลูกโหม่ง 85 Set Piece ครับผมลูกตั้งเตะ 62 บอลโค้งนะทุกคน 65 นะครับผม ในส่วนของเกมรับเราข้ามไปทุกคนก็จะมี Aggression ครับผมความดุดันนะ ที่จะอยู่ 83 นะครับผม มาดูกันที่ speed ครับผมความเร็ว 82 speed ต้นก็ 82 เช่นกันนะครับ Kicking Power การเตะแรง 77 Jumping ครับผมการกระโดดนะก็จะอยู่ที่ 90 นะทุกคน Physical Contact การเข้ามาได้ 84 นะครับผม Balance 72 แล้วก็ Stamina จะอยู่ที่ 82 นะทุกคน รวมๆแล้วสำหรับค่าพลังของ Ivan Toney นะทุกคนที่เด่นๆเลยก็จะเป็นการเล่นเกมรุกนะครับผมการจบสกอร์นะทุกคนลูกโหม่งนะที่ทำได้ดี แล้วก็ความดุดันของผม aggression นะที่ทำได้ดีนะทุกคน แล้วก็จะมีความเร็วครับผมทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ปลายนะการกระโดดนะทุกคนการเข้าปะทะ ที่ทำได้ดีนะครับผม มาดูกันที่ส่วนของ player skill กันบ้างครับผมก็จะมี cut behind turn นะทุกคน heading rising shot ครับผม acrobatic finishing นะผม first time shot one touch pass ครับผม penetration specialist fighting spirit นะทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ player skill ของ Ivan Toney นะทุกคนบางอันผมก็อ่านไม่ออกนะต้องขออภัยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรีวิวในเกมครับผมสำหรับ Ivan Toney นะทุกคนว่าจะเป็นยังไง จะเก่งไหมนะครับผมเห็นเขาบอกว่าเก่งมากๆเลยนะทุกคนไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
Oh, lovely bit of skill. Goes in for the header! Just about no threat at all. Tchouameni. Oh, good ball, shots on here. All round there. Now it's Toney, and he's has a go! And it's a goal!
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare. It's clear that the keeper was on.
João Felix. Toney. And he's had a hit! Run up against stubborn defending. Now it's Toney. He's through, and can he finish? No mistake! And that for him is goal number 10. João Felix. And that's a superb part. There's the hit! They've scored! There is the breakthrough! No space, no... Passing is crisp and sharp. Can he finish? They've scored! And this is getting better and better. Aimed in chance for the header! And he's found the net! Toney shapes to shoot! He's in space and looking for options. Now, header! Now, who's going to... Mohamed Salah. In with a header! They've scored! De Paul. Now it's Toney. There's the shot!
Keeper pulls up a fine save.
Oh, that's a sparkling save. Absolute.
Picked out brilliantly. He's had a hit! It's in! There was no getting to that, no getting to it at all. Expertly done.
And now their chins are up.
Devoid of any complexity, but boy was that certain. Can he put it away? He's shifting through the gears here. Delivery from goes for the header! De Paul. And that's a superb pass. Chance! No mistake!